สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผมก้านปฏิญาณประเสริฐผลนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของนิยามคำว่าความสำเร็จนะครับหรือคำว่า success นี่เองนะครับ เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วครับผมมีโอกาสได้ไปเจอเพื่อนเก่าสมัยตั้งแต่เรียนปวชนะครับซึ่งเขาลาออกมาทำธุรกิจนะฮะเปิดบริษัทแล้วก็ มีโรงงานเป็นของตนเองตอนนี้ มีพนักงานก็กว่า60คนเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่สนทนากันอยู่นั้นเองมีประโยคนึงที่ผมได้บอกกับเพื่อนว่า เฮ้ยยินดีด้วยนะกับความสำเร็จของเพื่อนนะครับ แต่คุณรู้ไหมครับสิ่งที่ผมได้รับคำตอบว่าไง คำตอบก็คือไม่เพื่อนเขาบอกกับผมว่าเขายังไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย แต่จริงๆแล้วมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ครับ และนั่นก็คือที่มาว่า ทำไมเราจึงต้องมาทำความเข้าใจกันเรื่องความสำเร็จนะครับ ไปพร้อมๆกันนะฮะเพราะว่า แน่นอนถ้าเราไม่เข้าใจว่าความสำเร็จของเราเนี่ยมันคืออะไรนะเราก็ไม่สามารถที่จะไม่มีทางที่จะได้มันมานะครับ ปัจจุบันนี้เราใช้ชีวิตอยู่บนความเร่งรีบครับ เต็มไปด้วยความเร็วและก็การแข่งขัน โดยที่เราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะครับ อยู่ใน สังคมที่ดูจะ เน้นวัตถุนิยมนะครับมากขึ้นเรื่อยๆหลายคนนิยามความสำเร็จว่าต้องมีเงินเยอะๆนะครับจึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ โดยที่ไม่ได้สนใจสิ่งอื่นรอบข้าง อย่างเช่นคุณธรรมเอ่ย จริยธรรมเอ่ยนะครับ ความรู้สึกของคนรอบข้างหรือว่าแม้แต่กระทั่ง ละเลยสุขภาพตนเองนะครับ คุณลองนึกภาพดูครับว่าถ้าอีก10 ถึง 20 ปีข้างหน้า คุณมีเงิน100 ล้านบาทนะครับ แต่กลับมีปัญหาสุขภาพนะฮะต้องล้มป่วยหนัก หรือไม่ก็ครอบครัวแตกแยกครับพ่อไปทางแม่ไปทาง คุณจะรู้สึกยังไงครับ ผมคิดว่าคุณคงไม่ต้องการแบบนั้นแน่ๆจริงไหมครับ แต่ถ้าเราลองหยุดคิด ดูนะครับมองดูรอบๆในสังคมไทยเราจะพบว่ามีคนแบบนี้อยู่เยอะพอสมควรนะครับ ในพจนานุกรมของสหรัฐอเมริกาครับเขาให้คำนิยามของคำว่า success นะครับหรือว่าความสำเร็จเนี่ย เขานิยามว่า the fact of getting or achieving wealth respect or fame นะครับ ก็คือการได้มาซึ่งความมั่งคั่งนะครับความนับหน้าถือตา และความมีชื่อเสียง ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานำความหมายนี้นะครับไปใช้กับคนที่ เขาได้ทำอาชีพที่เขารักนะครับแล้วก็มีความสุขกับชีวิตเนี่ย ก็จะถูกเรียกว่าคนไม่ประสบความสำเร็จเลย ครับหรือแม้แต่คุณแม่สักคนหนึ่งนะฮะที่เขาไม่ได้มีเงินทองมากมาย แต่เป็นคนที่เลี้ยงลูกให้เป็นคนดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นที่เคารพของสังคมเนี่ย ก็จะถูกเรียกว่าคนไม่ประสบความสำเร็จเลย อย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ปี 2014 ครับ มหาวิทยาลัยสเตรเยอร์เนี่ย เขาสำรวจพบว่าคนอเมริกันประมาณ 90% เลยนะครับ ให้ความหมายของคำว่า success เนี่ย หรือความหมายของคำว่าความสำเร็จว่า มีความสุขในสิ่งที่ตนเป็นอยู่นะครับได้บรรลุเป้าหมายของตนเอง พร้อมกับการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง มากกว่าที่จะมุ่งมั่นโฟกัสเรื่องของความมั่งคั่งหรือว่าความมีอำนาจ หรือความเหนือระดับใดๆอย่างอื่นนะครับ อันนี้เป็น ความคิดเห็นนะครับของคนอเมริกัน ประมาณ 90% เลยนะครับ สำหรับตัวเรานะครับผมก็ขอให้คุณนะฮะลองทบทวนดูให้ดีครับ ว่าเราเนี่ยจะนิยามคำว่าความสำเร็จของเรายังไงนะครับ ถ้าเรานิยามคำว่าความสำเร็จผิดไปแน่นอนครับเราวิ่งหามัน และได้รับมันมา และเมื่อวันนั้นมาถึง เราเองนั่นแหละครับที่จะเสียใจอยู่บนกองเงินกองทองที่เราเนี่ยหามาได้ทั้งชีวิต ถ้าคุณเขียนคำนิยามหรือว่าคำจำกัดความได้แล้วเนี่ย ผมก็ยินดีครับ อย่าลืมที่จะบริหารจัดการกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน นะครับให้สอดคล้องกับแนวทางนั้นด้วย นะครับ อย่าลืมครับว่าคนไทยเราจำนวนไม่น้อยนะครับไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา แต่ถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับก็ขอให้ติดตามเพจโยโกไปเรื่อยๆครับ ผมจะแบ่งปันผมจะทยอยเอาประสบการณ์เอาสิ่งที่ผมทำอยู่ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้เนี่ย มาแชร์ให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวผมนั้นนะครับผมให้คำนิยามความสำเร็จแบบนี้ครับ ผมนิยามว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ ครับมีเวลามีเงินเหลือกินเหลือใช้ ใช้ชีวิตได้ทุกรูปแบบตามต้องการครับ ฟังดูอาจจะดูแบบ ต้องใช้เงินมากมาย นะครับ แต่ความจริงแล้วในเรื่องของตัวเงินก็ไม่ได้มากมายอะไรมากนะครับ เพราะว่าชีวิตที่ผมต้องการเนี่ยมันก็ไม่ได้ต้องใช้เงินอะไรมากนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการมุ่งเน้นไปที่การใช้ชีวิตในการช่วยเหลือคนอื่นนะครับ ช่วยเหลือในสิ่งที่ผมเคยเพราะว่ามันเป็นปัญหาตั้งแต่สมัยเด็กเป็นต้นมา อะไรทำนองนั้นนะครับซึ่ง ผมก็อาจจะยังไม่อยากจะกล่าวถึงมากนะครับถ้าเกิดผมทำได้สำเร็จเมื่อไหร่แน่นอนว่าผมก็จะใช้ชีวิตในรูปแบบที่ผมได้วางไว้นั่นเองนะครับ นี้พอผมนิยามความสำเร็จแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็จัดลำดับครับ จัดลำดับความสุข สำคัญว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญในชีวิตนะครับ และสำคัญมากที่สุดผมก็จัดลำดับ 1-3 นะครับคือข้อ1เลยก็คือสุขภาพนะครับทั้งกายและใจนะครับแน่นอนสุขภาพ สำคัญที่สุดนะครับ ฉะนั้นสุขภาพใจต้องดี แล้วก็นำมาสู่การดูแลสุขภาพกายด้วยนะครับ อันดับที่2ก็คือเรื่องของครอบครัวแล้วก็การศึกษาของลูกครับ ส่วนข้อ3นี่ก็เป็นเรื่องของงานนะครับเพราะแน่นอน งานและการพัฒนาตน นะครับ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญมากเพราะว่าเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังของความสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ต่างๆเนี่ย ต้องยอมรับว่าสาเหตุที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังก็คือเรื่องของเงินนะครับ เพราะนั้นการบริหารจัดการเงิน ให้ไปควบคู่กันให้ได้ด้วย นะครับควบคู่กันเสมอ ปรับสมดุลนะครับเวลาใน3ด้านนี้อยู่เสมอ ไม่ไปมุ่งด้านใดด้านหนึ่งมามากเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดเรามุ่งด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปแล้วเนี่ยแน่นอนมันก็จะกระทบกับอีกด้านอื่นนะครับที่เหลือ2ด้าน อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นคำนิยามนะฮะแล้วก็ การจัดลำดับความสำคัญของผมคร่าวๆนะครับ สำหรับวิดีโอหน้านะครับเราจะมาคุยกันเรื่องขององค์ประกอบกันครับว่าความสำเร็จนั้นนะ มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างแล้วยังไงมันถึงจะเรียกว่าสำเร็จนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับจงมุ่งมั่นจดจ่ออยู่ในเส้นทางของตนเองครับ จากผมก้านปฏิญาณประเสริฐผลเราพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ